คอนโด 2 ห้องนอนฟีลบ้านย่านรัชดา ที่ส่วนกลางสวยบรรยากาศเงียบสงบใกล้ MRT สุทธิสารเพียงแค่ 1.2 กิโลเมตร นั่งแค่ 2 สถานี ก็ถึง MRT ศูนย์วัฒนธรรม ที่อยู่ติดกับจ๊อดแฟร์ตลาดที่มีของกินให้กินเยอะมาก ของแปลกๆก็มี ยิ่งช่วงเทศกาลยิ่งเหมาะกับการมาเดินเล่นสุดๆ และติดกับจ๊อดแฟร์ก็มีบิ๊กซีรัชดา ยังไม่พอ เดินไปอีกนิดก็จะเจอกับเดอะสตรีทรัชดาศูนย์การค้าที่เหมาะกับคนนอนดึก มีครบจบเลย ทั้งกินช็อปเล่น กับโครงการดีไซน์คอนโดรัชดา ที่อยู่ซอยมิถุนา 20 ส่วนกลางมีครบทั้งสระว่ายน้ำและก็ฟิตเนสที่เหมาะกับสายออกกำลังกาย โดยห้องที่พามาดูวันนี้จะเป็นรูปแบบ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 โซนครัว และก็ 1 โซนนั่งเล่น
มาในขนาด 48 ตารางเมตร
ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 11 แบงค์เทาเท่านั้น ด้วยความที่เป็นย่านรัชดา บอกเลยว่าราคานี้คือคุ้มค่ามากๆแล้วทุกคน เพราะให้เฟอร์นิเจอร์จากแบรนด์ชั้นนำอย่าง K Concept แล้วก็ SB Design Square อย่างโซฟารูปตัว L ตรงนี้ก็เป็นแบรนด์ชั้นนำและแอบกระซิบว่าตรงที่วางแขนสามารถเก็บของได้ด้วย ห้องนี้จะตกแต่งหลักๆด้วยโทนสีเบจแล้วก็สีขาว มาพร้อมแอร์ Carrier ตัวใหม่ โดยโซนนี้จะมีทั้งห้องนอนและก็ห้องน้ำห้องนอนแรกจะเป็น Extra Bedroom
ที่มาพร้อมโซนแต่งตัว
อย่างโต๊ะเครื่องแป้ง
และเตียงขนาด 3 ฟุต
ตกแต่งงานผนังมาให้อย่างดี
และห้องนี้ก็มีระเบียงที่ติดตะข่ายกันนกมาให้แล้วเรียบร้อย
มองไปจะเห็นวิวที่สบายตา
และแน่นอนว่าให้แอร์ไปฟรีอีกหนึ่งเครื่อง
และตรงนี้ก็มีตู้เสื้อผ้ามาให้ ไปดูห้องนอนที่ 2 กันต่อเลย ห้องนอนนี้จะเป็น Master Bedroom เป็นห้องนอนที่มีขนาดพื้นที่ใช้สอยเยอะที่สุด แต่มีครบมาให้ทุกโซนเหมือนกันเลย ไม่ว่าโซนห้องนอนและก็โซนแต่งตัว ห้องนี้จะมีเตียงขนาด 5 ฟุตมาให้ ตกแต่งงานผนังและก็งานไฟมาให้ดีเหมือนเดิมในห้องนี้จะไม่มีระเบียงแต่ก็ติดผ้าม่านสองชั้นกัน UV ไปให้เหมือนกันและนี่คือแอร์ตัวที่ 3 ตู้เสื้อผ้าก็มีมาให้แล้ว ไปดูห้องน้ำกันต่อเลย ห้องน้ำด้านในจะเป็นแบบตอนลึก และค่อนข้างกว้าง มีสุขภัณฑ์มาให้ครบเลย และแถมเครื่องทำน้ำอุ่นไปฟรีหนึ่งเครื่อง อยากได้คอนโดห้องสวยกลางเลิศแบบนี้รีบทักเลย